จังซี่เลย เบิ่งแม่น้อย เหนือกว่าเยอะ บ่เหลือ <laughs> เออ เป็นได เป็นได เออ สมกับมันซ้อมอยู่นี่ <laughs> 0-0 ผมกับเจ๊น้อยพระพา สู้กับน้าป้อมกับน้าปุก ปืนใหญ่ เจอปืนใหญ่ทั้งคู่นะครับเนี่ย แต่ไม่กลัวครับ เพราะว่าเจ๊น้อยเข้าดี เจ๊น้อยมือหนึ่งพระพา น้าป้อมเข้ายังไงก็ไม่เปลี่ยนแล้วครับ เพราะว่าเจ๊น้อยเข้าเก่งอยู่แล้ว ตี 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 โอ้ ไปตีถือว่าน้องใหม่ๆ นะ มือไฟฟ้าเหรอ มือไฟฟ้าเหรอ เอามันก่อนอีก น้ำเมียอะไรนะ ตกใจแล้ว น้าป้อมตกใจแล้ว ไปใส่ผู้เขาเส้นหลังหมดละ เขาเส้นหลังหมดละ เส้นหลังหมดละ เส้นหลังหมดละ เห็นว่า นี่น่ายิ้มอยู่ ปัญหาก็บอก
ถึงกับเปลี่ยนได้แหละ ถึงกับเปลี่ยนได้นะ
เปลี่ยนให้นะเขา โอ้ย มันมา แล้วมาเข่าขวางไว้จังซี่เลย เบิ่งแม่น้อย เหนือกว่าเยอะ บ่เหลือ <laughs> เออ เป็นได เป็นได เออ สมกับมันซ้อมอยู่นี่ <laughs> โอ้ย โหดร้ายตัวนี้วะ <laughs> สุดยอดเลยวะ นี่น่าจะเข้าเปลี่ยนคือเก่า เราบ่ธรรมดา เปลี่ยน เปลี่ยนมาแล้วบ่ เอา เราบ่ธรรมดา เปลี่ยน เปลี่ยน หูจะมีหน่อยๆ ไป ขานอก ขานอกบ่กล้าเข้ามากันย้อนเรานี่เดี๋ยวหูบ่
เอา เราเบิ่งไอ้มือสัตว์บัดดีเราตัว
กูนี่สิเข้าได้บ่ กูนี่สิเข้าได้บ่ อ้าว บ่ถึงนี่นะ เท้าตี โอ้ บ่ได้
คือบ่ตีรถ
มึงไอ้ตีรับสามตัว
ลากแก๊สขึ้นไป
บ่ลาก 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 เออ โอ้ย มันสิตีถือสู้บ่ได้ตีว่า เอ้า แก๊สออก โอ้ เพิ่นได้ลูกนึงไว้ไง ได้ลูกหลน เออ 1-0 โอ้ เป็นให้
แล้วไปดีแล้ว
แล้ว แล้ว ขึ้นรถ ขอทางยาวเลย 1-0 โดนนำครับ เอา มันเปลี่ยนแล้วบ่ เดี๋ยว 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 บ่ทันเปลี่ยนไหม เออ เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยน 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 ปุ๊กตีถึงสามลูกแล้วเนี่ย เจ้าขอทำอย่างนี้เขามาตี เขาตีมาสินี่ เปลี่ยนมา เปลี่ยนใช่ไหม เดี๋ยวเจ้าให้เขาเอาคำประสึก นี่ ตีออกไป ตีออกไป ฮะ ฮะ ก็ออกไป โอ้ มือเข้าสูสีกันแถวมื้อนี้ปะ นะ <laughs> ย่องแล้วเข้าไป <laughs> เจอย่องมาได้มา
บ่ลูกนี่ก็ได้ดอก
เอา บ่เปลี่ยนเล่นปุ๊ก นี่นะ เขาต้องได้สองแต้มยังต่ำเนาะ เขาต้องได้สองแต้มยังต่ำเนาะ เอาตีถือเด้อ นี่เดี๋ยวให้ตีถือว่าซั่นละ ระยะนี้มันน่าสิพลาดนะ แต้มเดียว เอา โอ้ย จะว่าหอมมีหน่อยตีเด้อ เดี๋ยวเท่าไหร่
ค่อยตีบ่ถือเด้อ
ค่อยตีควบเจียนเลยเด้อ อันนั้นแค่เราเขาก็ได้สอง โอ้ บ่ขวาจอดมา โอ้ จอดหลังกันเลย โอ้ จอดหลังลูกเขาวะ ปุ๊ก
บอกว่าเด็กค่ะนะไป
ปิ้ง ถามมาเอาสอง เอาคนหนึ่งล่ะ โอ้ จักหน่อยหน่อยไป สอง ได้ปะ ได้ ได้
ได้เยอะ
น่าจะสาม โอ้โห อัจฉริยะไอเหลี่ยมอย่างนี้นี่ปะ โอ้ ชัดเจนดีไหมครับ เดี๋ยว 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 3-1 เออ เขาซะละ เขาใกล้ได้ปุ๊บมันตีติด เขาใกล้มันยังตีติดใกล้ โอ้ย บ่ธรรมดาอยู่นะบอล เริ่มสิเป็นมือใหม่เลยเนาะ
ไฟฟ้าแฮงมัก
ก็ดี ดีแม่น
มาตัวเขาพลิกไว้ ตุ้ม ตุ้มร่วมกันไว้
เอ้ย เข้าไป เข้าไป
แง่อย่างเดียวเราไปอะ
เรียบร้อย โอ้ สุดยอดอีหลีวะ เดี๋ยวเจอมีหน่อย นี่ข่อยตีมันออก ต้องออกหมด เจ้า บุกปุกตีเจ้าบ่ถืกดอก นั่นละ สอง รับสองคาสนามครับ บ่ถึงนะครับ ตกใจแล้วอัน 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 เห็นบ่นั่นน่ะ โอ้ เปลี่ยนบ่วะ ฮะ ฮะ เปลี่ยนปะ เปลี่ยนบ่ ตีแล้ว เต็มที่เขาก็เสียแค่แต้มเดียวแหละ เพราะนี่นายก็ตีได้นะ นี่นายเข้ากันเด้อ ติดได้ไหมเนาะนี่เนาะ ใครคันติดนี่มันสิเดือดร้อนเลยนี่ คันติดนี่มันเดือดร้อนนี่ เออ บ่ติดว่ะ เอา เอา เฮ็ดเอา มึงตีรับติล่ะ ตีรับ ปกตีรับครับตอนนี้ ตีรับครับ <laughs> โอ้ ช็อตละ ไม่ได้ครับ เอา เป็นรับลูกเดียว นี่คือเล่นกันโหดแต่ว่า คู่นี้ได้นี่ ของผู้ใด
ไป
เออ ได้ บ่ต้องวัดเลย จะได้ อย่าบังกล้อง อย่าบังกล้อง ไม่ได้เขา ขาดไม่ได้ ขาด เดี๋ยว ใจเย็น เดี๋ยวนะ โอเค ตีเอาปุ๊บเดียว มีหน่อยได้เดี๋ยวนี้
ต่อมา
มีหน่อย มีหน่อย ตีรับสอง
ต่อมาสองก็ได้แล้ว
สาม อ่ะ สามเท่า
ยังวิ่งมา
โอ้ย นี่หน่อยเขาเดี๋ยวบักยาวไปหรอบ่ แล้วตัวเก๋บักยาวมาหั่นน่ะ ไม่น้อยบ่ขาด โอ้ บ่ฮอด บ่ฮอด มา คือเก่าละ โอเคละ ขันตรงคือเปลี่ยนอะ เรียบร้อย ปุ๊กตี โอ้ย ใครมาตีโดนตีเด้อ สิบอกให้ แต้ม 3 เท่าครับท่าน
จอดได้น่ะ
โอ้ย แม่นอีหลีเว้ย มื้อนี้คือมีแต่พูนแม่นแต่ว่า <laughs> เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวนี้มันเก่าจนละ เพราะตั้งแต่พาจะรู้ตีกันมา
โอ้ย บ่ฮอดแล้วเห็นว่า
ถ้าสมมติว่าเขา เดี๋ยวนะ คือก่อน สมมติว่าเขาปุ๊บ เขาอาจจะเสียบ่หลาย ถ้าตีนเขาไง
ต้นเดียว ต้นสองเดียว
ฮอดบ่
บ่ พอคอย
โอ้ย บ่ถึงว่ะ ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
คอยเนี่ย
ลุงเองเนี่ยก็ฮอดกันตามถึก
นั่นละ โอ้ย ต่ำยังไม่อยากตีนอยู่ลุงนี่มาไหม แกนออกให้นิดนึงนะ เป็นสี
ก็สีกันเนาะ โอ้ย
<laughs> ย่านจัน ย่านจัน ย่านจัน
เฮ้ย ย่านเนี่ย
ย่านจัน โอ้ย กลับมาเก่า เขาได้คือเก่า เขาได้สองสามวันนี้เนี่ย สามนี่ บ่เนี่ย จะเดือดร้อนบ้านป้อมมาที่นี่ เออ ไม่ธรรมดานะครับ มีดวงด้วยนะครับ โอ้ เอา โอ้ย รอดไป ตีก็เสียสองแล้วนี่ โอ้ เข้าไปได้ยังไงเอา
เอาไปเรียกรอดต้องมาเอาก่อน
ไม่ได้เข้านะ พอแล้วก็เสียเดียวละ
แต่ว่าแต่ว่าบางหมู่นั่นเกิดมากกองเก่า
เนี่ย เอา เจ้าส้นถือแกนมันถึงละเสียสองอ่ะ
ได้แล้ว ได้แล้ว ลูกนึง
รอดไปได้จังได๋ป้องนิดหน่อยนะ
กองเก่าแล้ว
เอา บางที เอา เอา
คนขึ้นมาเลย
เอาได้อีหลี <laughs> 5-3 โอ้ ได้อีหลี สุดยอด อ่ะ ได้ 7 โอ้ 5-3 อ่ะ เปลี่ยน สุดยอดจ้า สุดยอด สุดยอด
เลย มันออกกับเพิ่นก็ได้แต้มแล้วมันวะ มันก็จะได้สี่หนึ่งวะ
5-3 เอา แกนเอาเลยสิ แกนบอกเสียหลายเด้อ หนึ่งลูกผ่านไป
ลูกผ่านไป
สองลูกเรียบร้อย <laughs> 4-5 ว่ามีอะไรมันเขาบ่เคยเจอคู่สูสีปานนี้เทื่อเด้ แต่เล่นมามีแต่เขาชนะขาด
แล้วมันยาก มันยากแยกไปได้เนาะ เพราะว่าเขาเสียหลายมาดี
อ่ะ โอเคไหมนะ เอาแล้วครับ ยายน้อยจะเข้ามาแล้ว เรียบร้อยครับ 4-5 เอา บ่ต้องเข้าได้ป่ะทีนี้
เอาแล้วเขามาแปะได้ เจ้าบ่จำเป็นต้องเข้าเลย
น้าป้อมเข้าไปบ่ให้ตี ให้ไปแปะดากเนาะ
บ่ฮอด
บ่ฮอดปะ
บ่ฮอด เดี๋ยวมาตี
จะน้อยเถอะ เขาจะเป็นคู่ฮอตกันได้คู่เนี่ย คู่ฮอตได้เนี่ย โอ้ เห็นว่าคู่ฮอตเขาอะ แล้วรับสองมา เรียบร้อยก็แล้วไม่ไหนเขา เออ ใจเย็น ไม่ต้องเข้าแฮง ไม่ต้องเข้าแฮง
บ่เกี่ยวให้เราสิ
ใจเย็น ใจเย็น เรียบร้อย เรียบร้อย แล้วไปธรรมดา บ่ธรรมดา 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 ข้ามหัวไว้
แขนออกไป
เอา ไม่ได้บ่ให้วะ ลูกได้ ได้ ลูกขาวลูกดำได้ ข่อยเบิ่งว่าลูกดำอ่ะ เอาแล้ววะ <laughs> อันนี้ของเขานี่นะ
เอาเลย มันตรงลูกมันนี่ละ ลูกนั้นเอาขึ้นอยู่ ตรงลูกนี่ละ มันสิ
มึงอย่าบังกัน มึงอย่าบังกัน
อย่าบังกล้อง อย่าบังกล้อง
มึงเอาสิเข้าได้ปะ
เข้าได้ มาตรงลูกนี่ละ เออ นี่ ชัวร์ เบรกลูก เบรก
ออกแล้วนั่น
เออ
มึงบ่ออกเสือ
4-3 รับหนึ่ง เอ้า
ค่อยๆ ค่อยๆ นี่แหละ ค่อยเหลือสามหมดเลย
จะตีมาลูกหนึ่งกันเมื่อก่อน
เราเข้ามาได้ฮอดสามลูกเนาะ ใส่ เออ มันค่อยตี สุดสนามเลยนะ 10 เมตรนะเนี่ย พวก 10 เมตรนะเนี่ย ลูกสุดท้ายครับ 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 ลูกสุดท้ายครับ
เดี๋ยวเราตีลำบาก
ใส่มันเข้าไปใส่
เอาไปแปะ
ตามดักตามดัก โอ้ยสื่อแกนเอาแกนให้เต็มนี่มา อย่าเอาถือกับของเด้อ โอ้ยเต็มเดียวโอ้ย ตีรับสองอย่างนี้นะ เจ้าโอ้สูสีสูสี มัน ไหนไหนไหนอยู่
เนี่ยกินดีเนาะ ใกล้เลย
บ่ใกล้บ่ใกล้ บ่ใกล้บ่ใกล้เกินเกินแล้วเกินแล้ว เออเอาไปไกลมันสิจอดเลยไหม เอาหาเท่า อะไรจะสูสีขนาดนั้นครับ ใครไม่มีผัวใครจับมือไม่มีผัวไม่กล้าจับ
เมื่อนั้นจะจับ
เมื่อนั้นเมา
เรียนได้เนี่ย
ไม่น้อยนั่นกับโปเตอร์ไปเตะเดี๋ยว โอ้ยมันธรรมดาแต่ เดี๋ยวตีเลย ตีแล้วตี
นี่รถตัด
แต้มหาเท่าเนี่ยปูเนาะ หาเท่า ขอยังเดียวจะจอดกับเพราะโอ้จอดซ้ำปะ5 เท่ากับ5 เท่า เออหลุดไปหลุดไปหลุดไปหลุดมา ตัดสินเลย เอออ่ะโอเคเป็นยังไงเจ้าไม่ต้องเข่าแล้วข่อยตีอย่างเดียว โอ้เขาเหลือสามนี่ว่ะ นะ อ่านอ่านมึงอ่านมึง ตกใจ ปนมาเซียนไฟฟ้าเอ้ย อย่าไปซอดลูกของเอาเด้อ โอ้บ่ถือก จะได้ลูก
เตรียมไปยังน้อยยังวะ
โอ้ จังสิแหม่ เอ้า
ที่บังดี
อะไรของฉันเนี่ย <laughs> มีไหม จะตวดมันมาแฮมถือบ่ถือกับบ่เป็นหยังบ่ถือเฮาเสียแค่แต้มเดียวจวดเลยสองลูกอะ เยี่ยมเลยเอาเขามาแต้มมานี่
คือว่าตีออกครับ คือว่าตีครับ
อย่าบังกงอย่าบังให้เราเขาแต้ม เราเก่งเนาะ เออเสียแต้มหนึ่งครับบ่เป็นหยังเอาไหม6-5เอง เอาเลยนะป้อม ชอบตรงไหนเอาเลยอันนี้ละได้เลยได้เลย6-5ครับโดนนำไปแล้วครับ ได้จาก20 นาทีก็โอเคเออเหรียญโดนเติบอยู่ เมื่อนั้นไปเล่นข้างนอกก็หมดตะเอียดเนาะสามไม้เกมบ่กล้าลงบ่กล้าลงอันนี้เขาจะอายไหม สามไม้เกม
ยังใส่เงี้ยไปพร้อมแล้วติดได้เนี่ย
คอยตีแบบให้แกเราได้ลูกแรกเด้อ
ใส่เงี้ยตะวันเสาร์ว่า
<laughs> ไม่จะนอก <laughs> โดนนำไปแล้วครับ 7-5 ครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ตามทันครับ 7-5 ไม่ใช่ปัญหาครับ ไม่น่าขอกัน
ผมลงมาอีกก็ว่าอยากแลกเนี่ยว่ะ
จ้าบางทีแล้วนี่
ดูก่อน ดูก่อนเดี๋ยวยกยกยก ลูกซ้อมครับลูกซ้อม
ลูกแก้ววะเนี่ย
ลูกซ้อม โอ้ยสบาย ลูกนี้สบายนี่ ถ้าเห็นเหลี่ยมน้อยๆนี่
ยกแค่ออกดิ
โอ้ยยังยกสัก
คิดหัวเอา
เห็นว่าเฮ้ยชนะกูคุย
ถึงยังไงวะ ดีวะเนี่ย
ตีรับนึงตีเกมได้ทุกเกมนะหันตี หันเข่าเนี่ยนี่ก็บอกเกม
เอาเราปาดหนาเนาะ
นี่ดิหันเข่าเนี่ยก็บอกเกมปาดไปใส่ ปาดไปใส่ เรียบร้อยครับ นี่นะครับหาเลย ถ้าแบบนี้ไม่เราเกมได้นะเอ้าข่อยตีเสาลูกจะเข้าเกม ข่อยตีจอดโอ้ยคือแบบมือเข่ามาขาโอ้ผู้เดือดร้อนแล้วบ้างนี่ <laughs> ตีเลี่ยมเลย
ไม้ไว้เดี๋ยวเรา
เอาจะตีคือเก่าเหรอ
เดี๋ยวสิมาบ่บอกเดี๋ยวสิมาบ่บอกมันเห็นหน่อยก็เลย อย่าบังอย่าบังกล้องเด้อเออเห็นนะป้อมเข้าไปที่นี่ เป็นบ่เกมอ่ะเต็มที่มันก็ได้แต้มเดียว
ไปเลี้ยงเลย
เหลือสามพูดแล้ว
เขาคือว่าตีเราเนี่ย
ตีรับ
ยังได้เพิ่นหลายหน่วยเพิ่น
ตีรับสาม เกิดบัตรห้าที่จอนเดียว ฮ่าบ่เห็นหน้ามีรั้วแล้ววะ นั่นเห็นบ่เดี๋ยวร้อนบ่วันนี้เฮา เต็มเต็มจอดเออไม่ได้เขาสามเป็นแปดเจ็ดเอาเดี๋ยวใครรู้ไว้ โอเคสอง ใจเย็น โอ้เจ็ดเต็มเดี๋ยวเต็มหนึ่ง
เจ็บ
6-7 เอาเรื่องของเราเราเขาชานเตือน เขาก็รู้สีอยู่ในโทรศัพท์เขาไม่ค่อยกวนเราเด้อ นี่ดิหาทุ่มโมงทุ่ม
เดี๋ยว
จึงตีสอง8 โมงเช้ากับบังเอิญแล้วว่าตลอด
ว่าหลุดเมื่อละบอกว่าไม่บ่เอา
เขาบังเอิญเราเลยค่ะเราเล่นโทรศัพท์เพราะว่าความสุขของเรา อีหลีความสุข เมื่อเพียงผมใช้เป็นตาปันอาจารย์นึง พวกไหนเยี่ยมได้คือครูสอนหนังสือไหม
โอ้ยเลี้ยวออกไว้แต่ว่า
ยังครูสอนหนังสือให้สิละเบิด เออเออเสร็จละ
เอ้า มันเจ็บ มัวตัวเนาะ
เออ
เอาลงมากี่ตัว
มีให้หกเดียว โอเค ให้มาสามมันละ โน่นสมัยไหนโน่น
ผมสองคนเดียว
อื้อหือ สุดยอด เปลี่ยน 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 ตีแม่บ่ตีเกียร์ไหมเนี่ย
เปลี่ยนแล้วอ่ะ
โอ้ย เขาเปลี่ยนมา นั่น มอดเด่น ตีบ่ตีเกมนี่ บอกไว้ก่อนได้ไหม เบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ย โอ้ย มาเข้าเลย
แยกดาบเลย
เฮ้ย ค่อยเข้า
ตีจอดเจ็บแล้วนะเนี่ยฮะ
นั่นเฮ็ดเอาตัว
เขาตีจอดเจ็บแล้วนะ
กันขยับไปรับสองเนาะ
จะมันขยับตัวเขาตีแบบมันจอดเลย เดี๋ยวสิว่าบ่บอก เออ โอ้ย กันออก โอ้ย เข้าเดียวมันอีหลีโพด 8-6 เดี๋ยวนะป้อม เดี๋ยวลูกแรกจะเข้าเขา ข่อยบ่ตัดแล้วข่อยเอาสิเลย 8-6 อ้าว โดนนำไปแล้วครับ ตอนนี้ไม่รู้จะปล้นได้หรือเปล่า
คนได้กว่าปานนี้ คนได้ก็ไม่โดนนั่นนะผม
โอ้ย ปล้นได้กันลักษณะนี้ เขาค้ำใช่เหรือ ตีเรื่องนี้แกนยังถือแกนยังไงนะ ดูก่อน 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 น้อยเดียวว่ะ ตีว่านั้นที่ออก
ตีอากาศเจ้า อากาศไม่น้อย
มันที่ออก โอ้ย มือเขาเขาดี มือเขาดี ปุ๊กเห็นบ่ นั่น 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 เห็นบ่ นั่น เปลี่ยนนั่น เปลี่ยน เปลี่ยน
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่า
เปลี่ยน ห้ามพลาดอะ ต่างคนต่างห้ามพลาดตอนนี้ โอ้ บ่พลาดได้ดีป่ะ <laughs> เนี่ยนะ เขาเข้ามาหาเขานี่ก็ได้ เจ้าเขาดีแล้วค่อย บ่ทันได้ ว่าให้เขาพลาดเอง เบรก เอา ตีรับสอง แล้วก็ดรอปต่ำก็ได้ ถ้าตีปั๊บ มันเข้าปั๊บ ปั๊บ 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 เฮ้ย เขาบ่ได้มาสรุปดอกวะ เนี่ย เอา รับสองนะ เขาได้มาสรุป เนี่ย เดี๋ยวจะลูกปลุก เหลือ 4-2 ต้องเขาได้มาสรุป เขาสิเกม เอา ถ้าได้สองลูกนี่วะ
กอดกันเลย
เขาว่าได้ดอกนั่น นั่น เห็นบ่ บ่ฮอดอัน
เหลือสองอยู่
เหลือสองเดียว
ตีไหม ตีสอง ตีลูกนี้ก็เกม
ตีได้เลยนะ
ตีลูกตัวนี้ก่อน แล้วก็ปลุกเตียง
เอาดีกว่า เอากระแทก
เข้ากระลุดไว้เส้นหลังพู้นแล้ว นั่นน่ะ เสียไป
โอ้ บ่ถือ
<laughs> เข้ากระแทกนี่มันสุด โอ้ย ขึ้นยากแต่น้ำมันอันนี้ละนี่ <laughs> บักโครงการ บักโครงการโปรเจกต์เนี่ย เมกะโปรเจกต์เนี่ย
พอคิดได้เดี๋ยวรับเลยเด้อ ครับผมเด้อ
โครงการเมกะโปรเจกต์ครับ สะกิดครับ เรียบร้อยครับ เออ มีแนวเกมค้าติ บ่ยากดอกปุ๊ก บ่ยาก บ่ยาก บ่ยาก
เฮ้ย ไปหม่องนั้นวะ
ข่อยสิเข้าเกมเด้อ <laughs> ข่อยว่าแล้วเขาสิปล้นวะ ข่อยว่าแล้วเขาสิปล้นวะ นั่น <laughs> ปล้นนะครับ ปล้นนะ ถืกปล้น เดี๋ยวให้แก้ ให้แก้ โอ้ย เอาเกมเดียวก็พอละ เมียมสิเต็ม แม่